แฟนบาร์ซ่าเตรียมกรี๊ด เมสซี่ใกล้ตกลงกลับคัมป์นู สื่อกาตาลุญญารายงานว่าบาร์เซโลนาใกล้ได้ข้อตกลงดึงลีโอเนล เมสซี่กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในเร็วๆนี้ สถานการณ์ระหว่างเมสซี่กับบาร์เซโลนาเป็นที่สนใจของแฟนบอล โดยเฉพาะสาวกกูเล่ที่ภาวนาให้ทั้งสองฝ่ายหารือได้ลงตัว ซึ่งมีปัญหาในส่วนค่าแรงที่ถือเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ล่าสุด สถานีวิทยุกาตาลุญญาหรือแคตาลุญญาเรดิโอเผยว่าการเจรจาระหว่างกองหน้าชาวอาร์เจนตินกับบาร์ซ่ารุดหน้าไปมาก ซึ่งทั้งสองฝ่ายใกล้หาข้อสรุปที่ลงตัวสำเร็จในเร็ววันนี้ กองหน้าวัย สามสิบห้า ปีกำลังจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัด ในช่วงจบฤดูกาล เพราะสัญญาที่มีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงใกล้หมดลงและไม่มีท่าทีขยายออกไป กลับไปที่รายงานของสถานีวิทยุกาลุญาระบุว่า ตลอดวันพุธที่ผ่านมาบอร์ดบริหารบาร์ซ่า เร่งดำเนินการภารกิจดึงเมสซี่ ซึ่งขั้นตอนต่างๆดำเนินไปรวดเร็วมาก และตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้น กรณีดังกล่าวต่อยอดมาจากรายงานที่เผยว่าเมสซี่เดินทางไปกาตาลัน เพื่อรับประทานอาหารค่ำร่วมกับเซคิโรบุสเกตและจอร์ดี้อันบาสองเพื่อนซี้ชาวสเปน ฝั่งเมสซี่มั่นใจว่าตนเองจะกลับไปคัมป์นูแน่นอน เพราะไม่มีปัญหาในส่วนข้อตกลงแต่ด่านต่อไปคือการลงทะเบียนนักเตะ ซึ่งฝั่งบาร์ซ่าต้องทำให้ลาลิกามั่นใจและอนุมัติให้ได้ ข่าวต่อมา เคมเปสเห็นต่างแนะเมสซี่ไม่ควรกลับบาร์ซ่า มาริโอ เคมเปสตำนานแข้งทีมชาติอาร์เจนตินา แนะนำลีโอเนล เมสซี่ว่าควรจะค้าแข้งในฝรั่งเศสต่อไปดีกว่าย้ายกลับมาสเปน มาริโอ เคมเปสตำนานกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาแสดงความเห็นถึงอนาคตค้าแข้งของลีโอเนล เมสซี่แตกต่างจากคนอื่น โดยอดีตดาวดังวัย หกสิบแปด ปีแนะนำว่าเมสซี่ควรจะอยู่ในฝรั่งเศสต่อไปดีกว่าจะย้ายกลับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากทีมอาซุลกราน่ากำลังอยู่ในช่วงสร้างใหม่ และมีปัญหามากมาย ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมสซี่กำลังจะสิ้นสุดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวที่ระบุว่ากองหน้าวัย สามสิบห้า ปีกำลังจะหวนคืนถิ่นคัมป์นู ซึ่งหลายคนเห็นด้วยกันกับแนวทางดังกล่าวต่างจากเคมเปสที่เห็นว่าเมสซี่ควรจะอยู่กับ เป เอส เช ต่อไป ผมไม่คิดว่ามันดีต่อสุขภาพสำหรับเขาที่จะกลับไปที่บาร์เซโลนาเขาน่าจะดีกว่าในฝรั่งเศส เพื่อที่เขาจะได้ไปฟุตบอลโลกครั้งหน้าอย่างสบายใจเขาควรจะอยู่ที่นั่นเป้าหมายของบาร์เซโลนานั้นแตกต่างออกไปพวกเขากำลังสร้างขึ้นมาหลังการจากไปของเขายังมีปัญหามากมาย เคมเปส กล่าว ตำนานวัย หกสิบแปด ปียังแนะนำให้เมสซี่คิดเกี่ยวกับการช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยวิธีดีสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่า การเห็นแก่ตัวและคิดถึงทีมชาติอาร์เจนตินาเขาควรอยู่ที่ เป เอส เช ต่อไปเพื่อความสบายทั้งกายและใจมีโอกาสที่เขาจะมาถึงทีมด้วยความสดหากอยู่ในฝรั่งเศสมากกว่าที่บาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามแฟนๆ เปแอสเช อาจมีความคิดเห็นแตกต่างจากเคมเปส หลังพวกเขาส่งเสียงโห่ใส่เมสซี่หลายครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งตำนานทีมฟ้าขาวกล่าวถึงการกระทำเหล่านั้นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากำลังเล่นในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศที่เล่นนัดชิงชนะเลิศกับอาร์เจนตินา ซึ่งเอาชนะพวกเขาได้และเมสซี่คือดาวเด่น สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขารู้สึกเจ็บปวดที่เห็นนักเตะดีที่สุดในโลกอยู่ในทีมของพวกเขาและเขาทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนที่กาตาร์ ข่าวต่อมา ชาบียอมรับร่วมวงดินเนอร์ของเมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่เดินทางมารับประทานอาหารร่วมกับสองเพื่อนสนิทอย่างเซคิโร บุสเกต และจอร์ดี้ อันบาที่นครบาร์เซโลนาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาบี เอร์นานเดส เทรนเนอร์บาร์เซโลนายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า เขามีส่วนร่วมกับการทานมื้อค่ำของลีโอเนล เมสซี่กับสองแข้งบาร์ซ่าเพื่อนสนิทอย่างเซคิโร บุสเกตและจอร์ดี้ อันบาแต่บอสวัย สี่สิบสาม ปีอ้างว่ากลุ่มนักเตะไม่ได้บอกกล่าวถึงสิ่งที่พวกเขาสนทนากันแต่เป็นอย่างใดตามรายงานจากดิริโอสปอร์ตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเมสซี่ถูกพบเห็นในนครบาร์เซโลนาขณะรับประทานอาหารค่ำร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างบุสเกตและอันบาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทีมอาซูลกรานาและมีแนวโน้มว่ากองหน้าชาวอาร์เจนไตน์จะหวนคืนถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ชาบีตอบแบบตรงไปตรงมาว่า ผมไปทานของหวานกับพวกเขาทีหลัง หัวเราะ พวกเขาไม่ได้บอกอะไรผมเลย เทรนเนอร์บาซ่ายังกล่าวถึงความเป็นไปได้ในการหวนคืนถิ่นเก่าของเมสซี่เพิ่มเติมว่า มันเป็นสมมติ ฐานะเราต้องโฟกัสไปที่ลีกนี่ไม่ใช่เวลาวันพรุ่งนี้ราโยบาเยกาโน บาร์เซโลนายอมรับอย่างเปิดเผยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าพวกเขาต้องการดึงเมสซี่กลับมาที่สโมสร และกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาและเคลียร์ปัญหาทางการเงินเพื่อปูทางสู่การกลับมาของกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์เนื่องจากสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ของพวกเขาคืออุปสรรคสำคัญและข้อกำหนดของลาลิกายังทำให้เรื่องดังกล่าวยุ่งยากซับซ้อนมากกว่าเดิม เมื่อถูกถามว่าบาร์เซโลนาคาดหวังให้ลาลิกายื่นมือเข้ามาช่วย ในการนำเมสซี่กลับมาหรือไม่ชาบีตอบว่า มันเป็นคำถามสำหรับประธานลาลิกาคุณทำผิดเกี่ยวกับคนที่คุณถามมีข้อบังคับบางอย่างและผมไม่เห็นความช่วยเหลือใดๆมันมีกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตาม